เร็ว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 
ถึงแล้วเร็ว
เร็ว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  เย้เย้
ขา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 ร้อยยี่สิบหก
โอ้ขอบใจมากได้นาที
มันเป็นอย่างนี้
นี่นี่นี่เชื่อป๊าป๊าเชื่อป๊าป๊า อ้าวแก้ว
กะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วอีกรอบหนึ่งอ้าว
อ่านักบัญชีนักบัญชี นักบัญชีสู้ๆอย่าเครียดอย่าเครียด มันง่ายกว่าคิดบัญชีอีกนะเนี่ย ต้องยิ้มแล้วถึงจะคิดออกแม่ปู ต้องยิ้มค่ะต้องยิ้ม <laughs> นี่ทำไมบ้านนี้รวมกันเนี่ย
เออมาด้วยกันนั่งรถมาด้วยกันเหนื่อยมาด้วยกันปีนเขามาด้วยกัน
อ้าวป้าป้าเร็วป้าเร็วเออ
ไปต่อ
โอ้บ้าน <laughs> บ้านนี้เขาเป็นอะไรกันเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว ไปเลยไป
ปล่อยมือจากพี่เดียนได้อย่าปล่อยมือแม่
เอาไปโอเค
เย้เย้เย้ศิลปะแหลมคมยัง
เอาขาเอาขาลอดขาลอดขาก่อน ลอดขาก่อน
เร็ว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 เฮ้ยทำไมห่วงมันซ้อนกัน
ไปที่ร้าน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 
เอาไป
ก่อนก่อน
ก่อน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยโจอะไรกันเนี่ย เออ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตะวันไม่ต้องรีบ
รับอันนี้ต่อรับอันนี้ต่อรับ
เอออิงใช้ได้
เองเองเอ้ยถูกต้องถูกต้อง
ค่อยไป
โอ้ติดไข่
ไป ค่อยไป
อิงช่วยมาหน่อยอิงช่วยมาหน่อย
เอาอีกอันอีกอันนึง
เออช่วยกันช่วยกัน เร็ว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 เอออะไรเนี่ยเร็ว
แบบคมยังอ่ะ
ไม่เห็นมีศิลปะแหลมคมเลย
มาแหลมคมแล้ว
เสียงหายเสียงหายเสียงหาย
เร็วเร็วเร็ว
มานั่งชมวิว อ้าวแก้วกะลาขัน
เร็ว
ขาก็ยาวแขนก็ยาว
แปมที่หลังเอาห่วงใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหม
เร็ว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 
แล้วจับมือไม่อยากปล่อย
ศิลปะแหลมคม ศิลปะแหลม
ขันโอง
เป่าลูกโป่งโอ่งขัน หัวหินและเป็นหินมีหอยอุดมกุ้งฝอยหินย้อยปะการัง ศิลปะแหลมคม
มาเร็วเร็วโอ้ยขอโทษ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  เร็ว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  อันนี้นอกจากลอดห่วงส่งลูกเป็นทอดทอดด้วย เร็ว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  อ้าวอ้าวห่วงรุดห่วงรุด
ช่วยช่วย
นะนะสู้สู้แล้วนะนะสู้สู้
แพ้เขานะเฮ้นะเฮ้นะไปเล่นต่อได้จ้า
นี่ต่อคุณแหลมนี่
โอ้
อยู่ มาก็ลองดูเล่
จะถึงอยู่แล้ว อะไรอ่ะแล้วมันต้องเล่นยังไงอ่ะ เอามาช่วยต้องสอนสิแล้วต้องทำไงอ่ะ
จับนี้เอาขา
มือห้ามหลุด ไอ้ทำอย่างนี้อย่างนี้เหรอลูกเหรอ ช้านาทีหนึ่งก็หักแต้ม ยังไงเราบอกคุณแหลมสิ ขารอด เนี่ยเหรออย่างนี้เหรอแล้วไงคะ
แหลมแล้ว
เอาขึ้นหัวบอก อย่างนี้เหรอ
สู้สู้คุณยายสู้สู้ ดังๆพี่ฟินนี่ดังๆ
แหลมปะแหลมกลมแหลมปะแหลมคม
พี่เนทไปต่อเลยพี่เนทไปต่อเร็ว เร็วเร็ว
เหลือหกใช่ไหมเพราะอะไรครับ
อ่าสู้สู้หน่อยนนท์คิดเยอะๆคิดเยอะๆ
หก เย้
อ่าได้
นี่บ้านนี้บ้านนี้มาพร้อมมากลิ่นเลยนะเนี่ย ทุเรียนหอมมาก
อ่านได้อ่านได้
สองแท่งได้เหลือทั้งหมดห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องแป้งช่วยคิดสิลูก
พ่อแปมครับมีเหรียญสิบไหมครับ
ครับ ไม่มีเลยครับ
จะไปหยอดให้น้องเล่นบอลครับ
อะไรต้องเรียงรายละเอียดยาว ไม่ใช่ไม่อะไรไม่ละเอียดเลย
โอ้ยข้อหนึ่งยังไม่ได้
สู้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 นะนะช่วยหมาม่าคิดด้วยนะ <laughs> สุดที่แม่แล้วกะทิส่งไปให้ยาย
เอาเร็ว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 
เร็ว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 
เอ้ ย เอ้ย
ไม่ได้ก่อนเข้าไปเนี่ยนะต้องแก้วกะลาขันก่อน ยังยังปั๊มยังไม่เห็นปั๊มต้องได้ถ่ายรูป อ่ะพร้อมพร้อมพี่นพร้อง ยังร้องก่อนหัวหินก่อนหัวหิน
อะไร หัวหินจำได้ไหมครับ จำไม่ได้
ช่วยช่วยกันช่วยกันเร็ว อ่ะแก้วเลยแก้วเลยแก้วแก้ว
แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งกะลาขันแก้ว
แก้วกะลา ขัน
โอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลาแก้ว
เย่อีก
หนูไม่ต้องช่วย
อ่ะ
แก้วกะลา
หมอหมอมีสติหน่อยหมอ อ่ะเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่ไม่ได้บวยหรอกแค่สุดท้าย อ่ะเร็วเร็วหมอเร็วเร็วเร็ว รู้สึกคุณหมอนี่จะมีปัญหากับร่างกาย อ่ะจบด้วยแก้วกะลาขันโอ่งนะ
โอ้
จบแล้วจบแล้วเหนื่อยแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้
แก้วแก้ว หนึ่งสองสามแก้ว
กะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
ตอนนี้ทุกคนก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเล่นน้ำทะเลเล่นทรายกัน สนุกเชียว คุณพ่อเหนื่อยไหม
โอ้โห
ชิวๆนะ
ชิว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 ครับ
<laughs>
กัดฟันก็ขึ้น เหนื่อยตอนขึ้นเขาเนี่ยฮะ
แต่ผอมเลยนะ คุณพ่อลงมาซูบเลยนะ
ทันทีเลยฮะ
อืม
ไอ้สลิมนี่อายอ่ะ
<laughs>